สวัสดีครับท่านผู้ชมและสมาชิก Uhas ทุกท่านนะครับแล้ววันนี้พบกับผมเช่นเคยครับเอ็มกิตติชัยนะครับกับรายการคลินิกนักเทรดตอนนี้เข้า EP 2 แล้วนะครับ เหมือนเดิมครับเราจะพบกับเทรดเดอร์มากมายนะครับที่เขาจะมาแชร์ประสบการณ์แล้วเรื่องราวต่างๆให้เราฟังแล้ววันนี้นั้นจะมีอะไรน่าสนใจน่าติดตามเชิญรับชมกันได้เลยครับ
Uhas เรามีบริการให้ Signal แล้วนะครับ โดยเรานั้นร่วมเป็น partner กับสุดยอดเทรดเดอร์ทั่วโลก เพื่อให้สมาชิกของเรานั้นสามารถที่จะเข้าถึงเครื่องมือที่ช่วยในการซื้อขายได้ดีที่สุด และสามารถที่จะเข้าถึงเครื่องมือเหล่านี้ได้ฟรี เพราะถ้าเอาตรงๆนะครับเทรดเดอร์ที่เราไปร่วม partner นั้นเขาก็มีบริการ Signal รายเดือนครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังนั้นเป็นสมาชิกกับเรา คุณผู้ฟังจะสามารถที่จะประหยัดเงินของคุณผู้ฟังไปได้ปีละหลายหมื่นบาทเลยทีเดียว เพราะเราทำสัญญาเพื่อที่จะให้เทรดเดอร์สมาชิกของเราในประเทศไทยและประเทศลาวนะครับสามารถที่จะใช้บริการเหล่านี้ได้ฟรี ไม่ใช่แค่บริการ Signal เท่านั้นนะครับที่คุณผู้ฟังจะได้รับในการเป็นสมาชิกกับเรา เรายังมีบริการอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับสำหรับสมาชิกของเรา ไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ในการเข้าร่วมกิจกรรมแข่งเทรดบัญชี demo ลงทะเบียนเงินปลอมเพื่อมาพิชิตรางวัลเงินจริง ซึ่งมีเงินรางวัลรวมมากกว่า 7 ล้านบาทเลยนะครับและยังมีบริการ rebate คืนค่า spread ให้กับสมาชิกของเรา และบริการอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับที่จะมาในเร็วๆนี้ ผมมีเวลาประชาสัมพันธ์เพียงแค่1นาทีดังนั้นเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังสนใจอยากที่จะเป็นสมาชิกกับเราสามารถที่จะติดต่อแอดมินของเราได้เลยครับที่ Line @uhasthailand เพราะการเป็นสมาชิกของเราไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด
สำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นั้นนะครับเราจะพูดคุยกันถึงประเด็นเรื่องของการสอบกองทุน สอบกองทุนหรือเทรดเองนั้นแตกต่างกันยังไงนะครับวันนี้ขอพบกับคุณบอมครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบอมสวัสดีครับ ก็เนื่องด้วยกระแสช่วงนี้เรื่องของการสอบกองทุน
ครับ
เป็นที่น่าสนใจมากเลยนะครับของบรรดาเราเทรดเดอร์ด้วยความที่การใช้ทุนของเราเองเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็ซื้อพอร์ตที่ได้พอร์ตใหญ่มาเลย
ใช่ ครับ
ก็ปัจจุบันเนี่ยคือคุณบอมเองก็เป็นนักเทรดกองทุนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คุณบอมเริ่มจากการเป็นเทรดเดอร์เนี่ยมานานหรือยังครับเล่าให้เราฟังหน่อย
จริงๆผมเข้ามาในการลงทุนเนี่ยประมาณ8ปีได้แต่ว่าผมไม่มาเริ่มในส่วนของ Forex เลยนะ ผมก็เริ่มจากการเทรดการศึกษาหุ้น ในประเทศแล้วก็การศึกษาอสังหาที่ช่วงนั้นมันมีดังๆคืออสังหาศูนย์บาทอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็พวกนี้เรื่อยๆมาจนถึง Forex
อ่า
ใช่
อย่างเช่นตลาดทุนเนี่ยตลาดทุนพูดถึง Forex เนี่ยทำไมคุณบอมถึง เลือก ใช้ Forex อะครับ
ผมมองว่าโอกาสในการทำกำไรมันเยอะกว่าครับ
อืมครับผม
ใช่ครับแต่ทั้งนี้เนี่ยอาจจะต้องเน้นนิดนึงว่าโอกาสทำกำไรเยอะกว่าแต่มาแลกมาด้วยความเสี่ยงที่สูงกว่าครับ
ความเสี่ยงสูงกว่าด้วยสภาพคล่องที่สูงมากๆเลยนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
อย่างที่เราหัวข้อในวันนี้คือ เทรดเองกับเทรดกองทุนเนี่ย มันต่างกันยังไงครับคุณบอม
จริงๆผมมองว่าเทรดกองทุนนะครับมันก็คล้ายๆกับเทรดเองนะครับ
ครับ
แต่มันคือการที่เราไปสอบเพื่อขอทุนมาเทรด
ครับ
ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียตรงที่การเทรดกองทุนนะครับเราใช้ทุนเราน้อย ได้พอร์ตใหญ่
ครับ
ซึ่งการที่คุณได้พอร์ตใหญ่ครับมันหมายถึงว่าการที่คุณทำกำไรได้เยอะขึ้น
อืม
โดยการที่คุณเจ็บตัวแค่นิดเดียวถ้าสมมติคุณพลาดอย่างเงี้ยครับ
มันเหมือนการเพิ่มโอกาสใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือบางครั้งเนี่ยด้วยทุนของเราเองมันค่อนข้างที่จะน้อย
ใช่
เราก็เลยทุนตรงเนี้ย ไปซื้อพอร์ตมาสอบเลย
ใช่ครับ
ถ้าได้นี่ก็ถือว่าเราได้พอร์ตใหญ่มาเลยใช่ไหมครับ
ใช่
แล้ว ค่าใช้จ่ายในการสอบเนี่ย เยอะไหมครับ
เดี๋ยวนี้มันมี plan ออกมาเยอะแยะมากมายครับ
ครับ
แต่ว่าที่ผมเห็นต่ำสุดเลยเนี่ยผ่านๆตามคือ49เหรียญ
อืมครับผม
ประมาณ1,500 1,600ประมาณนั้นครับ
ถือว่าเอื้อมได้เลยในระดับหนึ่งนะครับก็ว่ากันด้วยเรื่องของการเทรดกองทุนเนี่ยเห็นเขาบอกว่ากฎค่อนข้างจะเยอะเลยค่อนข้างจะซับซ้อนแล้วก็รัดกุมมากๆเลยนะครับถ้าใครสอบผ่านได้ก็ถือว่าดีเพราะจะมีทุนค่อนข้างสูง
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่
อยากรู้ว่าจริงๆแล้ว กำไรที่ได้จากการเทรดกองทุนเนี่ยเราจะได้ยังไงอะครับ
เออมันขึ้นอยู่กับสัญญาของคุณนะเพราะตอนนี้กองทุนมันมีแยกหลายประเภทบางกองทุนก็ให้เป็นเงินเดือนก็มีเหมือนเขาถือคุณเป็นพนักงานคนหนึ่งแต่ผมเห็นหลายๆกองทุนเนี่ยเขาจะให้คุณเป็นผู้รับเหมา
ครับ ครับ
อ่า
อืม
ซึ่งตัวกำไรที่ได้อะครับมันขึ้นอยู่กับสัญญาที่คุณตกลงกับกองทุนนั้นๆว่าการเทรด1ครั้งแล้วคุณถอนคุณจะได้
ครับ
profit sharing เท่าไหร่
อืมรับเหมาในความหมายของคุณบอมนี่คือรับเหมาดูแลพอร์ตกองทุนถูกต้องไหมครับอืมครับผม
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้ยครับเราทุกคนน่ะเป็นไปได้ไหมที่เราจะสอบกองทุน
เป็นไปได้ครับผมมองว่าทุกคนสามารถสอบได้แต่ทั้งนี้ผมอยากจะเน้นว่าก่อนที่คุณจะลงมือไปสอบกองทุน
ครับ
ให้ศึกษาข้อมูลศึกษากฎ ของแต่ละกองทุนที่คุณสนใจแล้วก็ลอง test ระบบเทรดให้มั่นใจก่อน
อืมครับผมคืออย่างที่คุณบอมบอกว่า เขาจะมีกฎเหล็กกฎหลักอะไรต่างๆเนี่ยอะไรมันเป็นอันดับหนึ่งเลยที่แบบ นัก เทรดกองทุนส่วนใหญ่ไม่ผ่านนะครับ
ส่วนใหญ่ที่ติดกันผมเห็นว่าจะเป็นเรื่องของดอดาวครับ
ดาวดาว
ใช่
มันยังไงครับคุณบอม
ก็อย่างของผมเนี่ยที่ผมเทรดอยู่จะกำหนดว่าคุณห้ามมีดอดาวเกิน5%นะ
ครับ
สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับดอดาวมันคือการที่เราถือ Equity ตัวหนึ่งอย่างเช่นผมเข้าซื้อทอง
ครับ
แล้วมันมีการยังไม่กลับตัวสมมติผมซื้อทองแล้วมันลงมาต่อ แล้วมีการติดลบเรื่อยๆจนที่มันติดลบเกิน5%ของทุน
อาเข้าใจแล้วก็คือเหมือนกับว่าเราถือในจำนวนหนึ่ง
ใช่
ยกตัวอย่างเช่นเราถือ ที่1,000 บาท 1,000 บาทมีการหดตัวไปที่ประมาณ900
ใช่ครับ
ถ้ากฎเขากำหนดว่าห้ามต่ำกว่า900อย่างนี้เราก็โดนยึดพอร์ต
ใช่ครับเขาก็จะบังคับ cut order แล้วก็ยึดพอร์ตคุณคืน
อืมนั่นแสดงว่าในการสอบกองทุนเนี่ยทั้งเงื่อนไขในการสอบกฎและวิธีต่างๆเนี่ยเราต้องอ่านให้ชัดเจนใช่ไหมครับ
ใช่ครับแนะนำว่าให้อ่านแล้วก็ศึกษาอย่างละเอียดเพราะว่าแต่ละกองทุนนะครับกฎไม่เหมือนกัน
ครับ อืมครับ
บางกองทุนให้ดอดาวได้ 12% บางกองทุนให้10บางกองทุนให้5 แต่ว่า
ครับ อืม
profit sharing ก็ต่างกันอีก
ครับ
แนะนำว่าให้ศึกษาพวกนี้ก่อนครับ
อืมมันถือว่าสำคัญมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
ก็อย่างที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ว่าอันดับหนึ่งคือเรื่องของดาวดาวที่ไม่ผ่าน
ใช่ครับ
แล้วอะไรอะครับที่ทำให้คนที่เหลือผ่านนะครับเคล็ดลับอะไรอะครับในการสอบกองทุนผ่าน
เคล็ดลับที่ทำให้ผ่านผมจะไม่พูดถึงเรื่องเทคนิคการเทรดอะไรอย่างนี้แล้วกันนะเพราะว่าแต่ละคนเขามีเทคนิคของตัวเอง
ครับ ครับ
อ่ะทีนี้เรื่องที่ทำให้คุณผ่านก็จะเป็นเรื่องของวินัยในการเทรด หนึ่งคือวินัยในการเทรดอันนี้สำคัญมาก แล้วก็สองส่วนของระบบเทรด
ครับ
ที่ดีแล้วก็สามการทำสิ่งเหล่านี้ให้ต่อเนื่อง
อามันก็ต่อยอดได้มาจากการที่เราเป็นเทรดเดอร์มาก่อนแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ข้อดีและข้อเสียของการเทรดกองทุนมันคืออะไรครับคุณบอม
ข้อดีของการเทรดกองทุนคือเราลงทุนไม่มาก แต่เราได้พอร์ตใหญ่
ครับ
ทำกำไรได้เยอะ
อืม
ส่วนข้อเสียของมันเนี่ยคือเรื่องของกฎ ที่มันเยอะแยะมากมาย
อาครับ
ไม่ว่าจะเป็นบางกองทุนห้ามถือข้ามอาทิตย์
ครับ
บางกองทุนห้ามเทรดชนข่าวอะไรเงี้ยครับคุณก็ต้องไปกองทุนที่คุณยอมรับได้
อืม ครับ ก็จริงๆแล้วมันก็จะต่างจากพอร์ตการเทรดของเราเองใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
ก็เหมือนเราตั้งเงื่อนไขที่เรายอมรับได้ ก็อย่างเช่นที่คุณบอมบอกว่ากองทุนเนี่ย
ใช่
บางกองทุนกำหนดว่าเสาร์อาทิตย์นะเทรดไม่ได้
ใช่
ช่วงข่าวเทรดไม่ได้ห้ามเกินดาวๆเท่านี้แต่ถ้าเป็นพอร์ตเราเองเนี่ยเราจะทำยังไงก็ได้ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อืมครับอันนี้เข้าใจแล้วว่าเรื่องของกฎนี่ค่อนข้างที่จะเข้มงวดเลย จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามันเป็นลักษณะแบบนี้ครับ การที่เราถือครองพอร์ตใหญ่ๆขึ้นเราสอบผ่านกองทุนและเราได้ทำงานกับเขาแล้ว มันก็คืออาชีพอาชีพหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมมองว่ามันทำเป็นอาชีพหนึ่งได้เลย
ครับ
เพราะว่าด้วยความที่ขนาดพอร์ตที่ใหญ่ ถ้าคุณถึงจุดหนึ่งที่ขนาดพอร์ตคุณใหญ่เกินประมาณหมื่นเหรียญก็ได้อาจจะไม่ต้องถึงแสนเหรียญ
อืม
เดือนหนึ่งถ้าคุณเทรดสัก10%คุณก็ได้ ประมาณ20,000 30,000นะครับ
อืมครับผมคือเราคำนวณแบบนี้อืมครับ
ผมมอง ใช่ผมก็เลยมองว่ามันทำเป็นอาชีพได้ครับ
อืมครับผมคือถ้าเราเหมือนแบบโอเคฉันไม่โลภมากนัก
ใช่
เรานับเป็นเรื่องของ เปอร์เซ็นต์ จากทุนสักแสนเหรียญ
ใช่
แต่เดือนหนึ่งเราทำได้1% อันนี้มันก็น่าจะเพียงพอต่อค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับสำหรับวันนี้ที่เราพูดคุยกันเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เนื้อหาที่ยาวมากมายนักแต่เราก็สรุปมาให้แบบเข้าใจง่ายนะครับก็ผมอยากให้คุณบอมนะครับฝากคำแนะนำให้กับมือใหม่หรือใครที่กำลังวางแผนที่จะมาเป็นเทรดเดอร์หน่อยครับ
ใช่ครับ พื้นฐานเลยที่ทุกคนคือต้องรู้คือเรื่องของ MM
ครับ
Money Management เรื่องของศัพท์การเทรดต่างๆคุณต้องศึกษาเรื่องพวกนี้ให้เรียบร้อยก่อนแล้วคุณก็ค่อยไปสร้างระบบเทรด
อืมครับผม
ใช่ครับอย่างเนี่ย Uhas ผมเห็น
ครับ
เขาจะมีสอนเรื่องของ
พื้นฐานครับ
ภาษา การเทรดเรื่องของ MM แล้วก็เรื่องของ Forex คืออะไรอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ครับ อ๋อใช่ฮะช่องของเราก็จะมีเรื่องของพื้นฐาน basic แล้วก็มีครบหมดเลยครับอันนี้ก็ไปสมัครสมาชิกกันได้เนาะหน้า
ใช่
uhas.com ก็คือเรื่องพื้นฐานเนี่ยผมว่ามันก็สำคัญมากเลยคุณบอมใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเราไม่รู้แม้กระทั่งปุ่มกดอะไรต่างๆในระบบอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่สามารถไปทำอย่างอื่นได้แล้วเนี่ยฮะมันต้องพื้นฐานค่อนข้างแน่น
ใช่ ใช่ครับ คุณ
ครับ
บางคนอาจจะมองว่ามันไม่สำคัญแต่จริงๆมันสำคัญสมมุติว่าคุณจะเปิด1หลอตแล้วคุณไม่รู้ว่าเอ้ย1หลอตที่คุณจะเปิดเนี่ยมันคืออะไร
ครับ อืมครับผม
เสียหายได้นะครับ
ใช่ครับก็
ใช่
ดีมากเลยนะครับสำหรับวันนี้ที่เราพูดคุยกันเรื่อง เทรดเองหรือเทรดกับกองทุนสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมันก็คือเรื่องวินัย
ใช่ครับ
และการ control เงินเรานั่นเองนะครับ ก็เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เนื้อหาของเราเนี่ยค่อนข้างจะมีประโยชน์มากเลยสำหรับมือใหม่ทุกท่านที่กำลังสนใจจะสอบกองทุนหรือแม้กระทั่งจะเข้ามาเป็นเทรดเดอร์เองก็ตามนะครับและในคลิปวิดีโอหน้านั้นนะครับเราจะมีเนื้อหาอะไรน่าสนใจฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณบอมมากเลยนะครับแล้ววันนี้เราสองคนต้องกราบลากันไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ <chuckles> สวัสดีครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด